ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ 46 ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ 46 กันเลยดีกว่าครับ ไวเอาที่ตอนนี้ดูจะไม่สนุกกับการต่อสู้อีกแล้วเสียงคำรามของไวเอามันช่างเขย่าขวัญแก่ผู้ที่ได้ยิน กัตที่ร่างกายในยามนี้ของเขารับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังเผชิญอยู่ แต่จิตใจที่เข้มแข็งของกัตก็ได้สั่งร่างกายให้ก้าวออกไปสู่อันตรายที่กัตเลือกที่จะเผชิญกับมัน ทันทีที่กัตพุ่งทะยานออกไปไวเอาก็เอื้อมมือที่ใหญ่โตของมันไปที่กัตในทันที แต่ปฏิกิริยาของกัตก็รวดเร็วพอที่จะหลบหลีกการโจมตีของไวเอาได้ กัตก้มลงหลบมือที่ใหญ่โตนั้นได้พร้อมกับดาบในมือที่ดันเสยเข้าไปในปากที่ใหญ่โตของไวเอา ปากที่แผดร้องคำรามกึกก้องของไวเอาในตอนนี้บาดเจ็บจากคมดาบของกัต มันเตะไปที่กัตที่กำลังหันหลังอยู่ แต่กัตก็หลบการโจมตีนั้นได้อีกครั้งอีกทั้งการหลบของกัตยังสร้างโอกาสให้เขาโจมตีที่ขาของไวเอาได้อีกด้วย เมื่อถูกโจมตีที่ขาไวเอาก็ถึงกับล้มลงทันที การล้มลงของไวเอาดูจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกัตขึ้นเป็นอย่างมาก เสียงโห่ร้องยินดีกับการต่อสู้ของกัตที่สามารถล้มปีศาจอย่างไวเอาได้ดังกึกก้องไปทั่วป่า ตอนนี้ทุกคนดูจะพอมีความหวังอยู่บ้างที่จะกำจัดปีศาจร้ายอย่างไวเอา กัตที่ไม่รอให้ไวเอาได้ลุกขึ้น เขากระโจนขึ้นไปบนตัวของไวเอาพร้อมดาบที่จ้วงแทงไปที่หน้าอกของไวเอา เขาแทงดาบนั้นลงบนหน้าอกอย่างไม่นับโดยที่ไม่ทันสังเกตว่าตอนนี้มือทั้งสองข้างของไวเอาได้กำลังรวบมาที่ตัวของเขาแล้ว และดูเหมือนจะช้าไปมือทั้งสองข้างของไวเอาที่ตบมายังร่างของกัตราวกับตบยุงทำให้กัตกระอักออกมาเป็นเลือดทันที และเช่นกันไวเอาเองก็ไม่รอให้กัตได้ฟื้นตัวมันจับกัตด้วยมือข้างหนึ่งพร้อมกับขว้างกัตไปในป่าสุดแรง ร่างของกัตปลิวไปตามแรงขว้างนั้นไปกระทบกับต้นไม้ กิ่งไม้ที่หักได้ก็หักทันทีที่ปะทะเข้ากับร่างของกัต ส่วนต้นไม้ที่ใหญ่เกินจะหัก มันก็เป็นเหมือนผนังที่กัตพุ่งเข้าไปชนแล้วก็เด็นต่อไป กัตที่บอบช้ำรุนแรงจากการปะทะของแรงขว้างกับต้นไม้จนเขากระอักออกมาเป็นเลือดอีกครั้ง เขาทรุดตัวลงกับพื้น ในใจก็พลางคิดถึงหนทางที่จะเอาชนะไวเอา กัตประหลาดใจมาก ที่เขาโจมตีไวเอาอย่างรุนแรงด้วยดาบ ทั้งแทงจุดตายที่หน้าอก แต่ไวเอากลับไม่มีทีท่าที่จะล้มลงเลย ในระหว่างที่เขาคิดอยู่นั้น ไวเอาที่ไม่ปล่อยโอกาสให้กัตได้ตั้งตัว มันกระโดดใส่กัตหมายกระทืบกัตให้แหลกคาเท้าไป จากแรงกระทืบของไวเอาส่งผลให้ร่างของกัตได้กระดอนขึ้นไปในอากาศ ไวเอาก็ตบกัตด้วยหลังมือจนกัตกระเด็นไปกระทบชิ่งกับต้นไม้ ร่างของกัตได้กระเด็นไปติดกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่งโดยที่มือของเขายังจับดาบไว้อยู่ ไวเอาได้ย่างสามขุมไปที่ร่างของกัตที่แขวนอยู่บนต้นไม้ ตอนนี้ทุกคนในกองพันเหยี่ยวได้ตระหนักแล้วว่า กัตคงไม่มีทางเอาชนะไวเอาได้อีกทั้งโคคัตที่เริ่มสงสัยแล้วว่ากัตอาจจะไม่รอดจากการต่อสู้เมื่อครู่ กรีฟีดที่ต้องการจะเข้าไปช่วยกัต เขาพยายามที่จะก้าวเดินออกไปถึงแม้ว่าเขาจะเดินด้วยตัวเองไม่ได้ ความมุ่งมั่นและความโกรธของกรีฟีดทำให้ปากของเขาเริ่มมีเลือดไหลซึมออกมาจากการกัดฟันอย่างโกรธแค้นของเขา ไวเอาที่ค่อยๆก้าวย่างเข้ามาหากัตที่ตอนนี้สติของเขาดูจะเลือนลาง เขาหวนนึกถึงตอนที่เขามาฝึกวิชาในหุบเขาที่ผาน้ำตก เอลิก้าเด็กหญิงผู้คอยช่วยเหลือกัตในการฝึกวิชา จากท่อนซุงที่เธอปล่อยไหลลงมาจากน้ำตก ดาบที่หักจากแรงปะทะของท่อนซุงจนทำให้เอลิก้าอดห่วงกัตไม่ได้ เธอถามคำถามกับกัตเกี่ยวกับการฝึกดาบที่หนักหนาสาหัส ในความคิดของเธอศัตรูของกัตก็คือมนุษย์หรือทหารนักรบ แต่กัต ที่หวนนึกถึงซอส เขาได้บอกกับเอลิก้าถึงศัตรูของเขา ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะเทียบได้ คำพูดนั้นทำให้เอลิก้าไม่แน่ใจว่านั่นคือมนุษย์ในความหมายของกัต เอลิก้าถามกัตถึงความต้องการที่กัตอยากจะเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่เหนือมนุษย์นั้นหรือไม่ กัตเองก็ดูเหมือนจะไม่แน่ใจกับคำตอบที่ให้กับเอลิก้า เอลิก้าถามกัตเกี่ยวกับหนทางชนะคู่ต่อสู้ที่มีเพียงน้อยนิดนั้น ซึ่งกัตเองก็ไม่แน่ใจนักที่จะเอาชนะได้ คำพูดของเอลิก้าที่แว่วอยู่ในโสตสำนึกของกัตได้ปลุกเขาให้ตื่นขึ้น กัตได้ตื่นขึ้นในขณะที่ร่างของเขายังแขวนอยู่บนต้นไม้และไวเอาที่กำลังจะคว้าตัวของเขาอยู่ กัตเด้งตัวขึ้นพร้อมฟันดาบในมือของเขาไปที่ร่างของไวเอา ร่างกายที่ลอยอยู่ในอากาศทำให้กัตไม่มีแรงมากพอที่จะฟันดาบให้รุนแรงได้ กัตได้อาศัยแรงโน้มถ่วงโดยใช้มือข้างหนึ่งดึงดาบไว้ ดาบที่กดลงเพราะน้ำหนักตัวของกัตทำให้ดาบมีแรงมากพอที่จะฟันร่างของไวเอาให้บาดเจ็บได้การตื่นขึ้นของกัตทำให้ทุกคนประหลาดใจเป็นอย่างมาก ดาบที่ผ่าตัดกลางดวงตาขนาดใหญ่บนหน้าอกของไวเอาทำให้มันร้องออกมาอย่างเจ็บปวด แต่ไวเอาก็ยังคงพอมีแรงที่จะโจมตีกัตด้วยกำปั้นที่ทุบตรงมาที่กัตอยู่ กัตหลบได้อีกครั้งพร้อมดาบในมือที่ตวัดไปโดยอัตโนมัติ ดาบได้สร้างบาดแผลให้กับไวเอาอีกครั้ง แต่จากคมดาบของกัต แผลของไวเอาดูจะหายได้อย่างรวดเร็ว ความลับที่เป็นต้นกำเนิดของความแข็งแกร่งของไวเอาดูจะสร้างความกังวลใจให้กับกัตเป็นอย่างมาก ไวเอาดูจะเบื่อที่จะเล่นสนุกกับกัตแล้ว มันได้บอกกับกัตถึงความตายที่มันจะเป็นผู้มอบให้ กัตที่บาดเจ็บอย่างสาหัสได้ค่อยๆลุกขึ้นพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับไวเอา ตอนนี้กัตได้เริ่มประเมินอาการบาดเจ็บของตนเองจากการต่อสู้ที่ดุเดือดกับไวเอา กระดูกที่หักขาที่เริ่มอ่อนล้า หนทางเอาชนะปีศาจอย่างไวเอาดูจะเป็นคำถามที่กัตกำลังถามตัวเองอยู่ในตอนนี้ แคทก้าที่ต้องการจะเข้าไปช่วยเหลือกัตแต่จูโดได้ห้ามเธอเอาไว้ เพราะการเข้าไปของแคทก้ามีแต่จะเป็นภาระให้กับกัต แคทก้ารู้สึกเสียใจที่กัตมักจะเลือกสู้ตายแทนที่จะเลือกวิ่งหนี เธอร้องไห้โดยมีจูโดเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆ และกรีฟีดที่ดูเธอและจูโดจากในระยะไกล ไวเอาที่วิ่งตรงเข้ามาหากัตพร้อมเท้าที่เงื้อจะเตะไปที่กัต แต่ก่อนที่เท้าของไวเอาจะมาถึงกัต กัตก็ได้ใช้ดาบในมือรับแรงเตะของไวเอา แรงเตะของไวเอาทำให้กัตกระเด็นไปไกล ถึงกัตเองจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงเตะนั้น แต่ทว่าแรงปะทะที่เกิดขึ้นทำให้โครงสร้างดาบของกัตเสียหายในทันที ดาบที่เผยให้เห็นรอยร้าวทำให้กัตเริ่มตระหนักได้ว่าหนทางเอาชนะไวเอาในตอนนี้อาจจะแย่ลงไปอีกถ้าหากขาดดาบเล่มนี้ ถ้าต่อสู้ด้วยกำลังไม่ได้ก็ต้องสู้ด้วยกลยุทธ์ นั่นดูจะเป็นทางเดียวที่จะเลือกใช้ได้ในตอนนี้ และดูเหมือนว่าตอนนี้กัตเองก็มีแผนการอะไรบางอย่างที่ว่านั่นแล้ว ไวเอาที่เริ่มค้นหากัต เขาได้ตำหนิตัวเองที่เผลอออกแรงกับกัตมากเกินไป จนกัตอาจจะตายไปเพราะแรงเตะเมื่อคู่ แต่ในระหว่างที่ไวเอาพูดพางค้นหากัตไปพาง เขาก็ได้สังเกตเห็นร่างของใครบางคนที่หลังต้นไม้ ไวเอาได้เดินตรงไปที่ต้นไม้ต้นนั้นทันที แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีใบไม้ใบหนึ่งล่วงผ่านหน้าของไวเอา สิ่งนั้นทำให้ไวเอารู้ได้ในทันทีถึงกลลวงหลังต้นไม้ แต่ไวเอาเลือกที่จะเล่นตามบท เขาสับมืออันใหญ่โตไปที่ต้นไม้อันมีศพของทหารกองทัพอัศวินหมาดำตรึงอยู่ ร่างนั้นล้มลงพร้อมกับต้นไม้ที่หักครึ่ง ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่กัตโจมตีไวเอาจากด้านบนของต้นไม้ แต่ไวเอาที่รู้ตัวอยู่ก่อนแล้วได้หมุนตัวกลับพร้อมหมัดที่พุ่งไปที่ร่างของกัต หมัดที่ซัดออกไปเต็มแรงที่เป้าหมาย แต่ดูเหมือนว่ากัตก็คาดเดาเหตุการณ์เอาไว้ล่วงหน้าเช่นกัน ต้นไม้ที่คลุมด้วยชุดเกราะได้แตกออก เผยให้เห็นร่างของกัตที่ซุ่มอยู่ทางด้านหลัง ถึงไวเอาจะทันสังเกตเห็นได้ในตอนนี้แต่ก็ดูจะสายไป หมัดที่พุ่งออกไปทำให้ร่างของไวเอาอยู่ในตำแหน่งที่เปิดให้เห็นจุดตาย ไวเอาทำได้เพียงใช้มือที่เหลือบังคมดาบในมือของกัต กัตเลือกที่จะโจมตีมือที่ป้องกันนั้นทันที เพราะการโจมตีสองครั้งแรกทั้งโจมตีจากบนต้นไม้และโจมตีที่มือของไวเอาในตอนนี้ กัตทำเพื่อให้การโจมตีครั้งที่3ของเขาสำลิดผล เมื่อไวเอาหมดทางป้องกันกับกัตได้อีก กัตก็เข้าถึงตัวไวเอาได้ เขาใช้ดาบที่หักในมือแทงเข้าไปที่ก้านคอของไวเอาทันที ดาบนั้นได้แทงทะลุคอของไวเอาไปแล้วแต่ไวเอาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ มันดิ้นรนอย่างเต็มที่ที่จะสลัดกัตให้หลุดออกจากตัวของมัน แต่กัตก็เข้ามาล็อกคอพร้อมเอาขาลัดไปที่ลำตัวของไวเอา มีดสั้นที่พกติดตัวกัตในยามนี้ได้ถูกดึงออกมาพร้อมกับปักไปที่หัวใจของไวเอาในทันที ไวเอาร้องอย่างเจ็บปวดพร้อมกับใช้มือทั้งสองไขว่คว้าล่าตัวกัต กัตถอนมีดสั้นที่ปักอยู่ที่อกของไวเอามาแทงที่ตาข้างหนึ่งของมัน แรงจากมือข้างหนึ่งที่มีดาบฝังอยู่ที่คอและมืออีกข้างที่ปักไปที่ดวงตา ทำให้ไวเอาใช้แรงเฮือกสุดท้ายเอาหลังชนกับต้นไม้ การชนกับต้นไม้นั้นทำให้กัตหลุดออกจากคอของไวเอาพร้อมกับร่วงลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง ไวเอาที่ยืนได้เพียงชั่วครู่ เลือดก็ได้พุ่งออกมาจากบาดแผลพร้อมกับร่างที่ล้มลง เสียงโห่ร้องยินดีได้ดังขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางป่าเขาและซากของไวเอา แคทก้าได้วิ่งออกมาทันทีโดยมีกัตเป็นเป้าหมาย ดาบในมือของเธอในตอนนี้ไม่สำคัญเท่ากับกัตที่นอนกองอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ความเงียบที่ปกคลุมร่างกายกัตอยู่ในตอนนี้ ทำให้แคทก้าใจหาย เธอที่หายใจหอบจากการวิ่งมาอย่างเป็นห่วงกัต และตอนนี้ใบหน้าที่อาบน้ำตาของเธอได้เผยให้เห็นรอยยิ้มของแคทก้า เมื่อกัตหันมายิ้มพร้อมกับยกนิ้วให้กับเธอ เธอตรงเข้ามาโอบกอดกัตที่นิ่งอยู่ใต้โคนไม้โดยมีร่างของปีศาจร้ายนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ข้างๆพร้อมทั้งกองพันเหยี่ยว ที่ตอนนี้เริ่มควบม้า ตรงเข้ามาหากัต ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ 46 ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ